สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ไฮโซอีสานค่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้เนาะ ได้ต้มน้องวัว เป็นน้องวัวขุนนะคะ เป็นน้องวัวขุนไหมทุกคนนี่นะคะ ใส่อัน ตะไคร้ ใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบอัน ใบมะกรูดเนาะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบอัน อ่า ฝรั่ง ใส่ใบฝรั่งน้ำเด้ แล้วก็ปรุงรสให้แบบกลมกล่อมเนาะ เดี๋ยวเราลอง มาซิมกันว่าจะเป็นจังใดเนาะ ต้มน้องวัวเป็นน้องวัวขุนเด้อทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวซิมน้ำก่อน ลำดับแรกซิมต้องซิมน้ำก่อน อืม นัวนัว อืม อร่อย กับแจว เฮ็ดแจวเป็น เป็นแจวอันนี้ไหม แจวพริกสดเนาะ ต้องออกเปรี้ยวแหละ อืม เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำเลย กินกับข้าวเหนียวแบบที่นี่ เนี่ยมันจะเป็นกลมๆแบบนี้ เป็น เป็น เป็นวัวขุนนะแม่ทุกคน เป็นวัวขุน จิ้มกับแจวเนาะ จิ้มแจ่ว อืม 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 แซ่บแหละ อืม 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 น้ำก็แซ่บ แซ่บน้ำด้วยด้วยนี่ อืม มันจะเป็นกลมๆเนาะ เป็น เป็นวัวขุน วัวขุนไหม จิ้มอันแจ่ว แจ่วพริกดิบ กับพริกผักแพรวเข้ากันครับ อืม อืม กินกับผักแพรว น้ำก็แซ่บเพราะน้ำด้วยกัน อืม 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 เนี่ย อืม อืม เดี๋ยวลองเบิ่ง อืม อืม แซ่บ อืม อร่อยมาก แซ่บ กินกับอันนี้นะ อืม กินกับใบอัน อย่างเก่า พูดไปตะเกียบโอ้ยเนาะ อืม อร่อย อืม อืม มันจะจะมาเป็น มันจะมาแตกเด้ เป็นข้อขุดโอ้ยตา อืม อืม ผักแพรวผักแพรว อืม ชะอมด้วย อืม อืม กินกับชะอมก็แซ่บอืม อืมไข่ มะเขือ อืม มะเขือกระเทียม กระเทียมดอง เข้ากัน อืม อืม โอ้ย แม่ ตัดออกจากกันน้องหัน ตัดออกจากกัน กินกับข้าวเหนียวเข้ากัน เมื่อวานไปอุดร เห็นเขาเจ้าขาย อืม อืม ไปอุดรแต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอยู่ขอนแก่นเด้ <laughs> ไปอุดรแต่ว่าเห็นเขาเจ้าขายอยู่ขอนแก่นก็เลยแวะซื้อสันเลยอืม อืม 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 กับผักแพรว อืม อืม จิ้มน้ำจิ้มหน่อยไหม อืม อืม ผักแพรว เข้ากัน มะเขือกรอบแห้ง กรอบกรอบ อืม อืม กรอบ อืม อืม กินนะทุกคน อุ้ย เปื่อยบ่ ต้มสี่ชั่วโมงไปเด้อต้มสี่ชั่วโมง เจ๊แดงต้มสี่ชั่วโมงว่าซั่น เออคุณน่ะ เออ ต้มโดนๆมันจังเปื่อย เพิ่นว่า เออ อหย่างมันนี่ อะไรมันอยู่ข้างใต้ อร่อยแหละอืม นะ ชอบกินตัวนี้นะ อหย่างมันบัว อืม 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 เขือกรอบ อืม อืม อืมกรอบดี กรอบดีแห้งค่ะ อืม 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 ซดน้ำบ่แม่นบ่แซ่บเด้อแซ่บ น้ำแซ่บมากอ่ะอืม โอ้ยไข่เปิ้นก็ได้ อืม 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 ส่วนมากเขาเจ้าจะขายแบบข้างถนนน่ะไหมข้างทางไหม มันเป็นวัวขุน วัวที่แบบว่าคลอดอีหลีน่ะคลอดธรรมชาติหากินยากมาก คลอดธรรมชาติหากินยากแฮง อืม ผู้ใดมีอัน วัวน้องวัวน่ะไหมที่คลอดธรรมชาติน่ะ เอามาขายให้ในได้อทุกคน <laughs> ชอบนะ เอาที่แบบว่า คลอดธรรมชาตินะ หายากครับ อันนี้จะเป็นวัวขุน อืม สิเป็นสดน้ำอิ่มได้ปะเนี่ย อิ่มน้ำ อิ่มมาเข่า เออ เดี๋ยวตอนกันนะ อืม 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 กรอบ อืม โอ้ย อร่อย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดติดตามเพจไฮโซอีสานด้วยนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะ ไฮโซอีสานค่ะ